อันนี้เป็นคนนึงครับที่เดินทางทัวร์รอบโลกนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเลยของ Guinness Book แล้ว Guinness Book อันเก่ามันประมาณ 110,000 นะครับ อันนี้ล่อไป 170,000แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสถิติ นี่มีคลิปขี่ในทะเลทรายด้วยนะครับ เรามาดูว่าเขามีอะไรเครื่องอะไรประกอบมั้ง เดี๋ยวเราลองไปคุยเขาหน่อยดีกว่าว่าไงบ้าง